ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับตอนที่3นะครับคุยกันเรื่องเห็ดนะครับเกร็ดความรู้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเหมือนเดิมนะครับมาฝากเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆเรื่องเห็ดนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ เรามีเห็ดโคนนะครับเห็ดโคน นะครับ เห็ดโคนนะครับ วันนี้ไปเจอมา อยู่4ดอกนะครับอยู่4ดอกเจอข้างหลังบ้านเลยนะครับ เหมือนเดิมครับฝากเกร็ดความรู้นะครับเห็ดอะไรกินได้หรือไม่ได้นะครับแล้วก็เห็ดนี้ชื่ออะไรนะครับ วันนี้ตอนที่3นะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องเห็ดโคนนะครับเห็ดโคนนะครับ ไม่ทราบว่าทางภาคกลางเขาเรียกอะไรแต่น่าจะเป็นเห็ดโคนนะครับ เห็ดโคน เขามีการเพาะนะครับมีการเพาะการ ทำเชื้อนะครับทั้งขายแล้วก็ เก็บดอกขายก็มีสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับกิโลละหลายร้อยบาทนะครับ แต่วันนี้ที่ เอกหยอยมาทำคลิปก็เพื่อให้พี่น้องนะครับได้รับทราบว่าเห็ด อะไรกินได้หรือไม่ได้นะครับไม่เป็นเห็ดป่านะครับ การขึ้นของเขาก็ขึ้นจากจอมปลวกนะครับจอมปลวกเล็กจอมปลวกใหญ่นะครับแล้วแต่นะครับแล้วก็เห็ดโคนที่วันนี้ เรานำมาเสนอเป็นเกร็ดความรู้ก็เป็นเห็ดโคนปลวกนะครับเห็ดโคนปลวก รูปร่างก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตัวเขาจะแข็งๆเหนียวๆนะครับ อาจจะมีอันนี้เป็นดอกใหญ่นะครับแล้วก็จะมีดอกเล็กๆอยู่นะครับ ตอนที่ เอกจะไปเก็บก็ได้มาประมาณสัก4ดอกนะครับ การออกของเขานี่จะเป็นกลุ่มนะครับออกทีละ ตั้งแต่1ดอกขึ้นไปนะครับ เราจะออกตรงที่มีจอมปลวกนะครับ ลักษณะเด่นก็จะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่า โคนขาของเขานี่จะยาวนะครับโคนขาของเขานี่จะยาวนะครับและการออกเขาก็ออกที่จอมปลวกนะครับแล้วก็ผิวของเขานะครับ ลักษณะของเขานะครับใต้ใบนะครับ จะเป็น ใบรีที่ถี่มากนะครับ แล้วก็แข็งมากนะครับเหนียวด้วยนะครับ เห็ดโคนนะครับสามารถกินได้รับประทานได้นะครับอร่อยแล้วก็สร้างรายได้มาแล้วนะครับ ที่มีคนเพาะนำไปเพาะนำไปเพาะเชื้อนะครับแล้วก็เอาดอกตัวนี้นะครับมาขาย นะครับ ต้มได้นะครับแกงได้นึ่งได้นะครับผัดได้นะครับ ยำก็ได้นะครับ เห็ดโคนนะครับ กับลักษณะเด่นของเขานะครับใครที่ยังไม่ทราบนะครับข้อมูลนะครับหรือว่าแอดมาที่ กดกระดิ่งนะครับกดติดตามแล้วก็แอดมาที่ เอกหยอยก็ได้นะครับเพื่อจะทราบข้อมูลเห็ดอื่นๆนะครับว่ากินได้หรือไม่ได้นะครับหรือว่ากดฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ดู ลักษณะดูชื่อนะครับ ว่าจะรับประทานได้ไหมนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับ น่าจะมีประโยชน์ต่อ เพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับเวลาเอา นำไปแล้วไปรับประทานนะครับอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ไม่ปวดท้องเจ็บท้องก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่า ขั้นสุดก็คือเสียชีวิตนะครับมีมาแล้วนะครับ พี่น้องที่ทานเห็ดนะครับไม่ทราบว่าเห็ดนี้เป็นเห็ดอะไรชื่ออะไรนะครับลักษณะยังไงนะครับแต่นำมารับประทานนะครับโดยความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็เสียชีวิตมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากเกร็ดความรู้นะครับไว้ให้พี่น้องนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ สอนลูกสอนหลานนะครับหรือว่าตัวเองจะได้รับรู้นะครับเรื่องเห็ดนะครับ การรับประทานเห็ดนะครับให้ ปลอดภัยนะครับ ช่วยกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับให้กับ เอกหยอยนะครับคนบ้านนอกนะครับเพื่อนำคลิปดีๆเก็บความรู้ดีๆนะครับมาเผยแพร่ ให้พี่น้อง ได้มีความรู้เรื่องเห็ด นะครับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับเจอกันตอนหน้านะครับ